สวัสดีครับช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับ เมื่อทาง Toyota Motor ประเทศไทยได้เปิดตัว All New Toyota Yaris Cross เวอร์ชันไทย ปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ อิงค์วรันธรและบิวกิ้นพุทธิพงศ์นะครับ นี่ในที่สุด อิงค์วรันธรและบิวกิ้นพุทธิพงศ์ก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ All New Toyota Yaris Cross เวอร์ชันไทยปี สองพันยี่สิบสี่ ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับสโลแกนใหม่ Move to the Max Move ชีวิตไปให้สุดๆ นะครับ สำหรับ All New Toyota Yaris Cross เวอร์ชันไทยนะครับ การออกแบบภายนอกแบบ Solid and Dynamic สะท้อนความแข็งแกร่ง ดุดัน ทรงพลัง ตอบสนองไลฟ์สไตล์ Active พร้อมลุยไปได้ทุกที่ เสริมความทันสมัยด้วยเส้นสายของตัวรถ พร้อมกระจังหน้าสีดำเงาและขอบสีเงินเมทัลลิก สะท้อนภาพลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ พร้อมสีภายนอกให้เลือกถึง หก สี และตัวเลือกหลังคาดำด้วยนะครับ การออกแบบภายในแบบ Roomy and Sporty เน้นภาพรวมภายในห้องโดยสารที่กว้างขวาง สบายตา โดยใช้หลักเส้นนำสายตาที่เป็นเส้นตรงลากยาวบริเวณคอนโซลด้านหน้า เสริมดีกรีความสปอร์ตด้วยการออกแบบที่นั่งฝั่งผู้ขับขี่ ให้มีดีไซน์แบบ Driver Oriented Cockpit เพิ่มความพรีเมียมด้วยการตกแต่งภายใน ด้วยวัสดุบุนุ่ม วัสดุหุ้มเบาะนั่ง พร้อมเทคโนโลยีที่ช่วยลดการสะสมความร้อนบนผิวสัมผัส ไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร Ambient Light ปรับระดับสีได้ถึง สิบสี่ เฉดสี ปรับความสว่างได้ถึง สี่ ระดับ และหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ส่วนอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนั้นรองรับตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ด้วยเบาะนั่งฝั่งคนขับปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง เบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบหน่วงเบรกอัตโนมัติ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ พร้อมตัวกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลำโพง หก ตำแหน่งของ Pioneer อุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย หน้าจอแบบสัมผัสขนาด สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ อีกมากมายนะครับ ส่วนเครื่องยนต์นั้นมาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริด เอช อี วี ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร รหัส สอง เอ็น อาร์ วี อี เอ็กซ์ Dual วี วี ที ไอ สี่ สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว ให้กำลังสูงสุดถึง เก้าสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ารวมเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน และเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ให้อัตราเร่งดี ห้องโดยสารเงียบ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อัตราการปล่อย ซี โอ ทู ต่ำสุด ประหยัดน้ำมันสุดในคลาสถึง ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร โดยอ้างอิงจาก Eco Sticker นะครับ อุปกรณ์ความปลอดภัยมาตรฐานครบครัน ด้วยระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที ซี เอส ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง กล้องบันทึกภาพด้านหน้าหลัง เซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดรอบคัน และชุดซ่อมยางฉุกเฉิน พร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ทันสมัยอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคัน Panoramic View Monitor สามร้อยหกสิบ องศา ระบบแจ้งเตือนในจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง Blind Spot Monitor และระบบแจ้งเตือนขณะถอยรถ อาร์ ซี ที เอ และระบบความปลอดภัยขั้นสูง Toyota Safety Sense นะครับ โดย All New Toyota Yaris Cross เวอร์ชันไทยปี สองพันยี่สิบสี่ จะมีจำหน่ายทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง รุ่น เอช อี วี Smart สอง รุ่น เอช อี วี Premium และ สาม รุ่น เอช อี วี Premium Luxury นะครับ ซึ่งตัวรถและอุปกรณ์ต่างๆ จะขอไล่เรียงทีละรุ่นดังนี้นะครับ รุ่น เอช อี วี Smart นะครับ สิ่งที่จะได้ก็คือ กระจังหน้าสีดำ ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี และไฟ Daytime Running Light ระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติพร้อมระบบ Follow Me Home ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี ล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นโทนสีดำพร้อมเบาะนั่ง พี ยู และ พี วี ซี นะครับ ปุ่ม Push Start พร้อมกุญแจ Smart Entry หน้าจอแบบสัมผัสขนาด สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ลำโพง หก ตำแหน่ง จอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี แบบจอดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว เบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบหน่วงเบรกอัตโนมัติ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติพร้อมระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารตอนหลัง ช่องต่อ ยู เอส บี สี่ ตำแหน่งหน้า สอง หลัง สอง กระจกไฟฟ้าและ central lock พร้อมระบบ Speed Auto Lock นะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยนั้นรุ่น เอช อี วี Smart สิ่งที่จะได้ก็คือ ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส หก ตำแหน่ง กล้องมองภาพด้านหลังขณะถอยจอด เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง สอง จุดนะครับ สำหรับรุ่น เอช อี วี Premium นะครับ สิ่งที่จะได้ก็คือ กระจังหน้าสีดำเงาและขอบสีเงินเมทัลลิก ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light ระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติพร้อมระบบ Follow Me Home ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี ล้ออลลอยสีทูโทนปัดเงาขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ส่วนภายในห้องโดยสารก็จะได้ภายในห้องโดยสารแบบสีดำพร้อมเบาะนั่ง พี ยู และเบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง ปุ่ม Push Start พร้อมกุญแจ Smart Entry หน้าจอแบบสัมผัสขนาด สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ลำโพง หก ตำแหน่ง จอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี แบบจอดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว เบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบหน่วงเบรกอัตโนมัติ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติพร้อมระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารตอนหลัง ช่องเสียบ ยู เอส บี สี่ ตำแหน่ง หน้า สอง หลัง สอง กระจกไฟฟ้าและเซ็นทรัลล็อกพร้อมระบบ Speed Auto Lock ส่วนระบบความปลอดภัยในรุ่น เอช อี วี Premium นะครับ สิ่งที่จะได้ก็คือ ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส หก ตำแหน่ง กล้องมองภาพขณะถอยจอด เซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดรอบคันหน้า สอง หลัง สอง นะครับ กล้องบันทึกภาพด้านหน้ารถ ระบบแจ้งเตือนในจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง Blind Spot Monitor ระบบแจ้งเตือนขณะถอยรถ อาร์ ซี ที เอ นะครับ ส่วนระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense นั้นจัดเต็มจริงๆนะครับ ทั้งระบบความปลอดภัยก่อนการชน พี ซี เอส Adaptive Cruise Control ระบบควบคุมและปรับลดความเร็วอัตโนมัติ ตามรถคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่ง ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน แอล ดี เอ ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว และระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธีนะครับ และสำหรับรุ่น เอช อี วี Premium Luxury รุ่นท็อปสุดของ All New Toyota Yaris Cross เวอร์ชันไทยปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สิ่งที่จะได้ก็คือ กระจังหน้าสีดำเงาและขอบสีเงินเมทัลลิก ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light ระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติพร้อมระบบ Follow Me Home ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ไฟ Welcome Lamp ที่กระจกมองข้าง ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี ล้ออลลอยสีทูโทนปัดเงาขนาด สิบแปด นิ้ว ประตูหลังสามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมระบบ Kick Sensor ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นมีให้เลือกทั้งสองแบบนะครับ นั่นก็คือ แบบสีเทาดำและแบบสีดำขึ้นอยู่กับสีภายนอกนะครับ ส่วนเบาะนั่งก็จะได้เบาะหนังแบบ พี ยู และเบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง หลังคาแบบ Panoramic Sunroof Fixed Type พร้อมม่านปรับไฟฟ้า ปุ่ม Push Start และกุญแจ Smart Entry หน้าจอแบบสัมผัสขนาด สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย จอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี แบบจอดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว เบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบหน่วงเบรกอัตโนมัติ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ พร้อมระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารตอนหลัง ช่องเสียบ ยู เอส บี สี่ ตำแหน่งหน้า สอง หลัง สอง ลำโพง หก ตำแหน่งของ Pioneer กระจกไฟฟ้าและเซ็นทรัลล็อกพร้อมระบบ Speed Auto Lock อุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย Wireless Charger นะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยนั้นในรุ่น เอช อี วี Premium Luxury ให้มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ทั้งระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส หก ตำแหน่ง เซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดรอบคันหน้า สอง หลัง สอง นะครับ กล้องบันทึกภาพด้านหน้าหลัง ระบบแจ้งเตือนในจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง Blind Spot Monitor ระบบแจ้งเตือนขณะถอยรถ อาร์ ซี ที เอ กล้องรอบคัน Panoramic View Monitor สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยขั้นสูง Toyota Safety Sense ให้มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ทั้งระบบความปลอดภัยก่อนการชน พี ซี เอส Adaptive Cruise Control ระบบควบคุมและปรับลดความเร็วอัตโนมัติ ตามรถคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่ง ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน แอล ดี เอ ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธี และระบบตรวจวัดลมยางอัตโนมัตินะครับ และ All New Toyota Yaris Cross เวอร์ชันไทยปี สองพันยี่สิบสี่ ทุกรุ่น จะได้ระบบ T-Connect by Toyota ทุกรุ่นย่อยนะครับ สำหรับราคาจำหน่ายของ All New Toyota Yaris Cross เวอร์ชันไทย ปี สองพันยี่สิบสี่ มี สาม รุ่นย่อยดังนี้นะครับ รุ่น เอช อี วี Smart ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น เอช อี วี Premium ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นท็อปสุดคือรุ่น เอช อี วี Premium Luxury ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ทุกท่านสามารถชมของจริง สัมผัสและทดลองขับ All New Toyota Yaris Cross เวอร์ชันไทย ปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ที่โชว์รูมผู้แทนจำหน่าย Toyota ทั่วประเทศ และที่ Toyota Alive Space บางนา ได้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นต้นไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
อะไรที่ move คุณไปได้สุดๆ
สุดๆไปเลยเสียเวลาจะไม่อยู่ สุดๆไปเลยเข้มไปเลยจะเอาอยู่ สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ ทุ่มเทเข้าไว้สุดๆ สุดๆไปเลยเสียเวลาที่ไม่อยู่ สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมัน
บนเส้นทางที่ไปยังมีอะไรให้สุดได้อีกเยอะ
รักใครก็
สุดๆไปเลย All New Yaris Cross Move ชีวิตไปให้สุดๆ